สวัสดีครับผมบัญชาชุมชัยเวชน,นะครับแล้วก็วันนี้เรากําลังอยู่ในช่วงของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ผมว่าคนไทยหลายคนอยากรู้มากๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไปที่บ้านเมืองที่ไหนยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคนพูดถึงเรื่องของโควิดมากมายนะครับแล้วก็โควิดวันนี้ทุกคนเข้าใจเลยว่ามันเป็นวิกฤตครั้งหนึ่งมันเป็นวิกฤตที่ของโลกใบนี้มันเป็นวิกฤตของมนุษยชาติด้วยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื่อไหมครับว่าคนเราในแต่ละยุคแต่สมัยเนี่ยอย่างน้อยต้องเจอวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตชีวิตวิกฤตสังคมวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยคนรุ่นหนึ่งต้องมีเจอแน่จะมากจะน้อย2อาครั้งสําหรับพายุคนเรานะฮะและผมก็เชื่อว่าวันนี้ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทั้งสองท่านเนี่ยนะครับผมว่าคนกําลังจ้องมองอยู่กําลังนึกถึงอยู่ครับว่าครั้งนี้ประเทศไทยเจอวิกฤตโควิด ผมเชื่อว่าทั้งสองท่านเนี่ยเจอวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจในฐานะนักบริหารมืออาชีพมาอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างเช่น<ช><ช>ท่านนี้นะครับก็คือดรสมชายชุนหรัตน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สมชัยนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งวันนี้ที่ร่วมงานกับเราเนี่ยนะครับก็คือคุณชูศักดิ์ชื่นประโยชน์นะครับสวัสดีงรท่านนะครับผมว่าคนที่ติดตามเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยกับทั้งสองท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้จักว่าตกลงมีเส้นทางไปมาอะไรยังไงทําไมวันนี้เราต้องมานั่งคุยกันผมอยากให้ทางด้านของอาจารย์สมชายแนะนำทีหนึงครับว่า เส้นทางตลอดเวลาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการเป็นนักบริหารมืออาชีพกับองค์กรชั้นนำเนี่ยผ่านงานที่ไหนยังไงมาบ้างครับอ๋อขอบคุณมากครับคุณธาอีกก็ตัวเองเนี่ยจะผ่านงานมาก็หลายหลายองค์กรอยู่ด้วยกันนะครับจะเรียกว่าเป็นมือปืนพเนอจรก็ได้อ้ยง่าเลยนะคอัอผมเริ่มต้นจากการเป็นนักขายนะครับอยู่กับต่างองค์กรพวกบริษัท เอ่อเม้าทายแนชชั่นแนลหรือว่าข้ามชาติบริษัทข้ามชาตดใช่ครับก็ตั้งแต่ 3M มเอ็มนะฮะสามเอ็มประเทศไทยสามเอ็ประเทศไทยครับผมแล้วก็อยู่กับ f ฟร์มอสโ o ร์มอด้วยนะฮะเบบซีโคไลเบบซีโคีกใช่ครับนับวิสโกนะฮะนับิสโกอีกสิ่งทีถือว่าเป็นบริษัทเอ่อที่ใหญ่มากในอเมริกาครับจากนั้นก็จากบริษัทข้ามชาติเหล่านั้นผมเองก็ได้รับ การติดต่อว่าก็ไปร่วมงานกับทางบริษัทคนไทยบ้างก็อยู่กับทางท c ิปโก d ฟู i ดทริปโก้ฟู้ดทำน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมาอยู่กับบริษัทองค์กรปัจจุบันก็คือทางกลุ่มบริษัทพรีเมียพรีเมียโอ้นี่ก็บริษัทชื่อดังของบ้านเรานะฮะนี่คือทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนี่คือประสบการณ์ประสบการณ์ทั้งหมดฮะทำงานมาในระดับสักประมาณ 4- 40กว่าปีนะครับ40กว่าปีกับการบริหารองค์กรทั้งหลายที่พูดมาเมื่อสักครู่โอ้คับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ย40กว่าปีจริงๆประเทศไทยมีวิกฤตหลากหลายช่วงเลยนะฮะถ้าพูดกันแบบเรื่องเศรษฐกิจกับธุรกิจตั้งแต่เรื่องลดค่างเงินมาเจอเรื่องของสองครามอ,อ่าวเสร็จแล้วก็มาเจอวิกฤตต้มยำกุ้งเมื่อ22ปีที่แล้วแถมยังมาเจอเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์อเมริกา2008ครับนาทีนี้คือโควิดเ,เพิ่งเริ่มต้นมาได้แค่ครึ่งปีคุณสมชายมองว่าบ้านเราทําไมจะต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยขนาดนี้เลยครับจริงผมว่าอ,เ,อเรื่องพวกนี้ถ้าเผื่อพูดกัน เปนในมุมกว้างๆมันคงไม่ใช่ว่าเป็นประเทศไทยต้องไปเจอ,<ะ>อมันก็เป็นอะไรที่มนุษย์โลกอยู่ร่วมกัน<ะ>ใช่ไหมอย่างที่เขากําลังพูดกันอยู่ในข่าว<ะ>เมื่อไม่กี่วันนี้นก็คือว่าเออทาไมเฮชไนในเรื่องของโรคระบาด<ะ>จากสัตว์สู่คนเนี่ย<ะ>มันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นใถูกไหมเพราะฉะนั้นมัน เรื่องของวิสีความเป็นอยู่มันก็มีส่วนที่ทําให้เกิดวิกฤตนะพาไปสู่วิกฤตได้นะอย่างเช่นโควิดอย่างนี้ก็นะมาจากการการระบาดของเชื้อโรคกครับมันมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากเพราะมันเป็นโรคที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะแต่ว่าโดยประสบการณ์ของบุศลชายที่นั่งบริหารมากับองค์กรข้ามชาติตอนนี้มาเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มพรีเมียร์ด้วยนี่นะก็รู้มาว่าพรีเมียร์เองเนี่ย ครั้งหนึ่งโดยผลประกอบการก็ติดลบหนักหนาสาหัสครับผมแล้วตอนนี้เปลี่ยนขึ้นมาเป็นผลประกอบการบวกได้นี่คือโชคหรือว่าฝีมือผมว่าอาจจะทั้งสองด้านไช่ไหมถ้าอย่างนั้นผมผมอยาขออนุญาตว่าที่มาที่ไปของทางกลุ่มนิดหนึงกลุ่มเองก็จะมีแนวคิดหรือปรัชญาในการทําธุรกิจว่าถ้าเผื่อความสําเร็จของธุรกิจจะไปได้ด้วยดีเนี่ยนะครับ เราใช sociedad, ้คาว่าความสําเร็จร่วมกันอย่างยั่งยืนนะในที่นี้คือระหว่างธุรกิจพนักงานแล้วก็สังคมนะครับโดยที่เรามีปรัชญาง่ายๆว่าธุรกิจต้องก้าวหน้านะครับต้องเจริญเติบโตนะครับพนักงานต้องมั่นคงไปด้วยนะและสังคมต้องยั่งยืนนะครับทั้ง3ส่วนนี้ขาดอย่างใดหนึ่งไปไม่ได้นะครับถ้าเบื่อสังคมไม่ยั่งยืนหรือไม่ได้กินดีอยู่ดี ธุรกิจจะไปรอดในระยะยาวๆก็คงอยู่บเพิ่มากใช่ครับแล้วก็3าส่วนนี้เราได้กำหนดขึ้นมาว่าถ้าต้องการสาเร็จร่วมกันนะก็จะเกิดความยั่งยืนนะครับซึ่งทางกลุ่มเองก็จะมีธุรกิจอยู่ทั้งหมด6ด้าน6ด้านด้วยกันด้านด้วยรับนะครับซึ่งก็คงไม่ลงไปในรายละเอียดทั้งหมดนะครับหนึ่งใน6ด้านนี้ก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวทั้งด้านอู่โภคบริโภคนะครับ ซึ่งผมเองก็จะเป็นคนดูแลรับผิดชอบผมเข้ามาอยู่องค์กรนี้เนี่ยเป็นปีที่18 18ปีแล้วครับไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้คนทํางานเกิน8ปีก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมถูกชักชวนมาเมื่อ18ปีที่แล้วเนี่ยองค์กรแห่งนี้ก็อย่างที่คุณชาเกินเมื่อสักครู่เนี่ยก็เต็มไปด้วยปัญหานะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องของวิกฤตแล้วกันนะครับ ตอนที่ถูกเชิญตัวมาก็ไม่ได้รู้เราว่ามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนนะครับแต่ผมเองอยากจะยกตัวอย่างปัญหาหนึ่งก็คือขาดทุนสะสมของธุรกิจเนี่ยนะมีมากกว่าทุนจดทะเบียนนะครับทุนจดทะเบียนตอนนั้นก็คือประมาณสัก500ล้านนะครับแต่ข,ดตขดาขดทุนสะสมนี่ประมาณสักพันสามเปนามเท่าไบ <c oughs> ราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนเป็นคนไข้เนี่ยเขา<อ>คงจะเป็นไงฮะ ICU very i c รนะครับคือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลาแล้วใช่ครับครับ,รบใช่ครับเออ้วเห็นตัวเลขนี้ไม,ไม,ไม่ไม่ตกใจเลยครับเราพลังก้าวเข้าไปอยู่ในองค์กรที่เต็มไปด้วยวิกฤตของหนี้ค่ะมันจะรอดได้ไงในระหว่างที่เราไม่ยังไม่เห็นปัญหาที่ที่แท้จริงเนี่ยตอนไปรับงานเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็นงานสุดท้ายเพราะตอนนั้นเนี่ยอายุก็พอสมควรนะครับ แล้วก็คิดว่าทําเท่าที่จะทําได้ทํางานองค์กรฝรั่งมาตั้งมากมายไม่เคยเห็นตัวเลขบวมๆนี่ขนาดนี้เลยใช่ไหมถ้าจะเป็นอะไรที่จริงเป็นประสบการณ์อันที่สองนะที่ไปแก้ปัญหาเรื่องกองขัดการขับทุนของธุรกิจนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรผมว่าตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าเออมันฝ่ากันยังไงนะครับแต่ว่าเมื่อเข้าไปแล้วนะมันคงถอยไม่ได้นะ แ้จะมาเสียชื่อเอาตอนที่เป็นประสบการณ์สุดท้ายนี่ก็น่าจะนะคิดหนักถูกต้ยครับเพราะฉะนั้นก็จําเป็นที่จะต้องเดินหน้าต่อไปโอ้โหนี่คือเส้นทางทั้งหมดที่มาถึงตรงนี้นะครับผมกลับมาที่ทางด้านคุณชูศักดิ์นิดหนึ่งเราได้เห็นแล้วนะครับว่านั่นก็ถือว่าเป็นมือเซียนประสบการณ์จากประสบการณ์โทษนะฮะถึงแม้ว่าจะ70็ดสิบเป็นที่ประสบการณ์นี่ถือว่าหนุ่มอะคือประสบการณ์40ในการผ่านองค์กรขนาดนี้ คุณชูศักดิ์แะครับในปัจจุบันตอนนี้บริหารจัดการหรือทําอะไรอยู่สําหรับองค์กรภาคธุรกิจอุตสาหกรรมผมขอเล่าประวัตินิดนึ่งในเจ้าที่มาที่ไปผมเนี่ยตอนเรียนจบเนี่ยนะครับจบเปิพิมุกภาษาต่างประเทศภาษาเยอรมันโอ้เยอรมันเยอรมันนะฮะจบมาก็ไปทํางานที่สนามบินตอนนั้นที่ดอนเมืองยังยังเลือกว่าโอ้โหเล็กนิดเดียวนะครับทำอยู่สีหปีก็เข้าใจระบบของการทํางานสนามบินครับ แล้วผมก็ไปเข้ามาที่สายการบินลุคพันซ่าลุคพันซาของเยอรมันเยอรมันนะฮะยิ่งใหญ่มากยังจําได้ว่าปี73เนี่ยที่เข้านะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมก็ทํางานอยู่ที่ลุคพันซาเนี่ยก็ตั้งแต่พนักงานธรรมดานะครับแต่ว่าที่ลุคพันซาเนี่ยผมต้องขอบคุณเขาเขาเทรนนิ่งอย่างดีในระบบของเยอรมันเลยนะผมได้รับการเทรนจากลุคพันซาในระบบของโลจิสติกส์ที่ ที่ขนส่งทั้งรูปแบบทั้งสายการบินทั้งเครื่องบินทั้งรถทั้งอะไรเนี่ยนะก็ทําอยู่ทู่พัน่าเนี่ย27ปี27ปีครับผมฟังไม่ผิดนะไม่ผิดครับไม่ผิดครับตั้งแต่ตั้งแต่พนักงานจนกระทั่ง27เนี่ยก่อนที่จะเราเนี่ยผมดูผมถูกมอบหมายให้ดูเป็น Regional Marketing Manager ของ s ซาท์อี a เทอเชียตอนนั้นนะตอนนั้นนะครับผู้จัดการระดับผู้พิภาระดับผู้พากษานะครับเขาเรียกว่า เอาประสบการณ์27ปีตอนที่ทำรูคันซาเี่ยเขาเทรนอย่างดีนะฮะเขาเทรนผมถึงระบบของการบริหารจัดการระบบความคิดระบบการตัดสินใจนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าหาไม่ได้ในมหาวิทยาลัยอนไทยพอะเรียนเนี่ยพอเยอรมันเขา learning by doing นะคือเรียนไปด้วยทําไปด้วยก็จะมีคอร์สสั้นๆทุกปีต้องไปเทรน จะมีจัดทางบทมาสอนดอกออกฟอร์ดมาสอนอะไรพวกนี้ล้วแต่แล้วสอนเรียนรู้ก็บริหารจัดการก็ต้องต้องเรียนรู้วิธีการบริหารใจด้วยนะบริหารใจด้วยฮะเขาสอนนะครับวิธีบริหารใจบริหารอารมณ์อารมณ์ด้วยแล้ววิธีรักษาสุขภาพสุขภาพอีคำถาเพราะว่าเขาบอกถ้าผู้บริหารขาดสิ่งเหล่านี้เนี่ยคุณเป็นผู้บริหารเวลาซึ่งไม่เคยมีในตำรายเอ็บีเอเลยไม่มีบริหารใจสุขภาพอารมณ์อารมณ์ ว่าส่วนใหญ่มีแต่เลขมาแนะไนำเขาติ้งมาร์เก็ตติ้งเพราะเขาบอกว่าเขาคุณเนี่ยทํางานในที่โดนเพรสเชอร์ตลอดถูกเพราะเพรสเชอร์ตลอดเนี่ยถ้าคุณบริหารสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เนี่ยไปเลยอ๋อแล้วผู้บริหารทุกบทของรูกนานจะต้องถูกเทรนตรงนี้เลยฮะก็โอ้ผมจํามาจนกระทั่งทุกวันเนี่ยนะก็ใช้วิธีการที่เขาสอนวิธีการปรับตัวนะครับจะต้องแบกอารมณ์ไหมไม่กอารมณ์ ไม่ต้องเขาบอกไม่ต้องแบ่งนะอารมณ์เนี่ยไม่ต้องแบ่งหลยครับมันมันมาแล้วมันไปเอาบางทีเราเจอตัวเลขผลประกอบการอย่างเช่นเซลฟี่นี้ติ๊กเกตนี้ขายไม่เข้าเป้านี่คือความท้าทายออตอนที่ช่วงดีนะตอนที่ผมพูดไปหารเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นช่วงพีของสายการบินครับเรียกว่าสายการบินสามารถทารายได้ได้อย่างดีไม่เหมือนตอนนี้นะครับเพราะตอนนั้นสายการบินเนี่ยใครทางานสายการบิน,นโก้มากรู้มากนะฮะแล้วรูจริงๆเดินทางโอ้โหไปบอกเพื่อนๆในอิจฉากันหมดใช่ไหม ไอ้สิ่งเหล่านี้เราเราเกลียว่าเป็นเบนฟิตที่เขาให้เราแต่ว่าสิ่งที่เราต้องตอบแทนเข้าในฐานะเลยเ็นเจอร์ที่บริหารเนี่ยเขาต้องมีเป้าหมายเป้าหมายในการมหาปีนี้คุณต้องทํากี่พันล้านกี่พันล้านกี่พันล้านนะฮะผมนี่กับเพื่อนๆที่ทํางานเราก็ถือเพื่อนกันผมบอกไอ้วันที่ประตูเปิดมันหาเงินสองล้านเ้ยประตูเปิดสองล้านทําไงดีออเดริโน่ต้องคุยกันทุกวันนะฮะส่งเทเล็ส่งอะไรกัสมัยก่อนโทรศัพท์ยังไม่ค่อยมีอดปกรณก็คุยกันในทุกวัน ก็เป็นอะไรที่ผมเรียนรู้มานะครับแล้ในช่วงที่ทำาูนซ่าเนี่ยมันก็เจอวิกฤตเรื่องของกอลฟอสงครามอ่าวสงครามอ่าวเหมือนเหมือนกับอะไรเครื่องบินจอดเป็นแถวจอดเป็นแถวฮะมันแพงไปที่จะบินรับเฮดอฟิตทางเยอร์บันบอกว่าคุณต้องทําตัวบเบาๆนะทำตัวเบาได้ยินคำว่าตัวเบาผมทุกวันหนังกำลังภายใน บริหารต้องใช้กำลังภายในอย่างนั้นด้วยเหรอครับคขบันตุเบาคือขบันตัวเบานี่คือคำสั่งลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดลดค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือให้ลดค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะครับมันมันเป็นอะไรที่สวนทางกันแต่ว่าในฐาราเดอร์เรียลเชนเนลผมก็ต้องดูแลว่าเราไปคุยกันว่าเสนอเคโรฟิตเลยเราจะลดค่าใช้จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์นะลดเงินเดือนกี่เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มยอดขายได้อย่างไรนั่นแหละคือจุดที่เราแก้วิกฤตในเรื่องของกอลฟอแต่หลังจากนั้นไม่นานมาเจอไอ้ตอ้มยำกุ้งอีก โอมาเจออีกเรอฮะโอ้โหต้มยบกุ้งเนี่ยต่บงเอินผมดูแลทางด้านคาร์โกนะสินค้าส่งเสริมค่าทางการช่วงช่วงต้นยบกุ้งเนี่ยไม่ดีทุกคนที่กู้เงินเพราะทุกท่านเจอปัญหาอัตราแรกเปลี่ยนคอนโดล่ามันบาทมันกลับขึ้นไปตั้งยี่สิบห้าสิบบาทตั้งแต่นั้นใช่ใช่ครับดีส่งออกดีก็ส่งออกถูกครับาพราะคนส่งออกสามารถได้แตได้เข้าถูกต้องโอ้โหผู้ส่งออกที่อนจอยนะฮะเราทํา เราส่งสินค้าก็เสนอเลยว่าเอาคุณต้องการอะไรคุณว่ามานะฮะเครื่องบินขนส่งนี้ก็เรามีกีฬาขนม่าประเทศไทยหมดนะขนสินค้าออกประเทศจากประเทศไทยนะจากจากจากที่วิกฤตที่เราคนจะเจอเนี่ยกับการว่าสายการบินแฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้ผู้ส่งออกแฮปปี้เป็นโอกาสอ่าเรผมก็สามารถทําตัวเลขได้แลเขาถือเป็นอันดับหนึ่งของโลกในช่วงนั้นโอ้หรือชื่อได้ได้รางวัลกลับมานะฮะก็ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจทีนี้พอเราผ่านสองวิกฤตเนี่ยก็ เขามีการเปลี่ยนแปลงการองค์กรก็เลยลาออกมาทําธุรกิจตัวเองผมก็มาทําธุรกิจ ดูที่มองดูว่าอะไรมันเป็นประโยชน์ประเทศไทยครับนะไอเรื่องไอเรื่องร่องเล็กนู่นนี่มันไม่ใช่ของไทยก็เลยมาลักันเรื่องของสินค้าเกษตรสินค้าเกษตรอ่านี่ยใช่แน่แต่ว่าสินค้าเกษตรที่จะเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีคุณภาพมาตรฐานของยุโรปครับครับผมอยู่ลุคันซาคาโก้เนี่ยผมเข้าใจยุโรปดีว่าเขาต้องการมาตรฐานคุณภาพอะไรขนาดไหนก็เลยมาพัฒนาสินค้าเกษตรพืชผักผลไม้นี่ยลฮะเบสิกเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าทําพัฒนามาตรฐานเข้าไปครับะบบคุณภาพทํายังไงต้องบอกว่าเหนื่อยนะครับเหนื่อยนะเหนื่อยเพราะว่าเรื่องสินค้าเสรบ้านเราเนี่ยที่มันจะคิดถึงระบบคุณภาพมาตรฐานอน้อยมากอพอเรานําเข้ามาเนี่ยกับการว่ามันเป็นการช่วยพัฒนาครับทั้งคนทั้งระบบนะฮะเราเอาความรู้เรื่องโลจิสติกมาช่วยเขาทํำยังไงการบริหารจัดการให้มันสูญเสียน้อยที่สุดครับก็ตั้งบริษัทนะฮะ แต่จนถึงปัจจุบันก็ยังทําอยู่ก็ยังทำอยู่20กว่าปีแล้ว20กว่าปีเหมือนกันครับอยู่เครื่องบินมา20กว่าปีทําสินค้าเกษตรได้มาตรฐานโลกอีก20กว่าปีโดยท้องฐานอายุเท่าไหร่ะเพราะฉะนั้นไม่ถามแล้วครับโอ้โหแต่ว่าประสบการณ์ที่มันสะสมเนี่ยมันมันกลับกลายว่าเราสามารถเอาระบบบริหารจัดการของสายการบินคือคือคนคนที่ทางานสายการบินต้องเข้าใจนะครับว่ามัน p o l i ช h a b l e มากนะใช่ เพราะเครื่องบินเครื่องบินบินขึ้นปุ๊บทำอะไรได้ทันทีที่เครื่องขึ้นปุ๊บนี่หมดแล้วมันต้องทำอะไรก่อนที่จะขึ้นมันถึงจะได้รายได้ถูกแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาพื้ประกบร้อยมันก็ p ปรเลชิเบิลถูกครับเสียหายง่ายทำไมถึงจะบริหารจัดการมันให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็นาส่งไปผู้โดยเท่าครับก็นี่ฮะพอเรียนรู้นี่มาก็เลยไปพัฒนาเรื่องของคุณภาพเรื่องมาตรฐานเอาของยุโรปมาใช้เพราะเราเข้าใจความรู้สึกของผู้บริโภค่ยวครับครับว่าข้อกฎระเบียบ ของยุโรป่เขาอเข้มงวดถูกเพราะชีวิตกรรมอยู่เขาสูงอ่ะใช่เขาก็อยากได้อะไรที่มันดีปลอดภัยมีคุณภาพครวเขาก็พัฒนาตัวเขานะของยุโรปถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเรื่องของคุณภาพมาตรฐานถ้าใครค้าขายจะรู้ดีสินค้าเขาเข้ามาก็เป็นคุณภาพมาตรฐานถูกต้องนะฮะไอตรงเนี้ยมันก็เลยมาเป็นจุดพัฒนาที่ผมมาพัฒนาบริษัทเองครับแต่นี้ระหว่างที่ทําการพัฒนาบริษัทเนี่ย ก็ถูกดึงตัวมาช่วยที่หอการค้าไทย oh, เพราะ oh. ว่าเรามีความรู้ของโลจิสติกสาม,มีความเรื่องกเษ oh. กษตรก็บอกให้มาช่วยหน่อยแต่ว่าทาไมถึงจะให้ภาคเกษตรเราพัฒนา oh. ก็เอาความรู้ที่ที่มีทั้งหมดเนี่ยนะครับมาทุ่มเทอยู่หอคันค่าเป็นสิปีแล้วนะเป็นอีกสิปีอีกคือบริษัทก็ทําไปเราก็เราก็ทำเราก็ช่วยงานงนี้ไปก็คู่ขนานกันไปแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ไปแล้วเลยพราให้ลูกทำไปแล้วอ๋อส่งต่อให้ว่าลูกทาต่อแล้วเพราะว่าหอคันาตอนนี้ทํางานมันประจำวันแล้วอ๋อแต่คือคือลงไปช่วยลงไปช่วยอยู่เพราะเราเราคำนึงถึงแล้วก็ตระหนักถึงปัญหาของสินค้าเกษตรประเทศไทยครับนะคือมันก็ ความรู้สึกไม่ดีว่าประเทศไทยทําสินค้าเกษตรส่งออกก็เยอะไอหนูก็เยอะแต่ว่าส่วนมากยังยากจนตัวเกษตรกรยังยากจนครันี่พอยากจนเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจระดับล่างถูกเขาเป็นมานานนะถึงปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ก็ยังสั่งสมหมักหมมกันอยู่อย่างนี้ก็เลยพยายามหาแนวคิดว่าเราจะทํอะไรที่จะช่วยให้เกษตรกรเขายกระดับครับในฐานะที่เรามีประสบการณ์ตรงนี้ก็มีโครงการเรื่องของการทํา นะฮะต้องการทําเรื่องของภาคเกษตรให้กระกองนั่นแหะตอนตอนที่ทำนี่ก็มีช่วงนี้ท่านท่านกรีนสาสินท่านประธานก็มีการคุยกันระดับบริหารว่าเอ้ยจะทำาไงกันดีที่จะยกระดับเกษตรผมก็เลยบอกว่านั่นเดี๋ยวลองนำเสนอกัดูว่าคอนเซปที่ท่านประธานบอกว่าตอนท่านดูสิทธิ์ทำหนึ่งไร่หนึ่งแสนยกระดับได้ไหมพอมาทิ้งท่านกรีนบอกว่าเป็นหนึ่งไร่หนึ่งล้านได้ไหม รู้ให้จริงทำให้ได้วางแผนให้เป็นนะครับนั่นจะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้เริ่มจากทำธุรกิจจนประสบผลสำเร็จแล้วย้อนกลับไปทำเกษตรนำร่องเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องการเป็นเกษตรกรทําอย่างไรที่จะไม่จนทําอย่างไรที่จะร่ำรวยได้ผมไปได้ความรู้มานั่นคืออินทตาลั หญิสาร่ายที่ปลูกในประเทศไทยมันจะต้องเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับประเทศไทยก็คือพันธุ์ทานผลสดไม่ใช่ว่าจะปลูกสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นภาคอีสานนะครับที่สามารถให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องราคาขายอยู่หน้าสวนนะครับอยู่ที่กิโลละ500บาทราคาขา,ขาอยอยู่ที่โมเดินเทรดอยู่ที่5 0 0บาทเท่ากันโดยเฉพาะอย่างส่วนท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซีโลตัสนะครับแล้วก็ล่าสุดที่เรากำลังจะเอาเข้าไปก็คือในส่วนของเซเว่น การแปรรูปของอินทผาลัมไม่ว่าน้ําอินทผาลัมกระปอ๋องอินทผาลัมฟรีดได้อินทผาลัมเป็นแบบพาวเดอร์อินทราลัมที่เอาไปเป็นน้ําสกัดเข้มข้นนะครับตรงนั้นเรามีกระบวนการาเรามีโปรดักต์หลายตัวที่จะเอามาแปรรูปแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องความมนาวบ้านเราเราเปิดโอเพนนะฮะนะฮะให้กับพี่น้องกเษกษตรกรทุกคนที่อยากรู้ อยากเรียนรู้อยากดูวิธีการปลูกหญ้าวิธีการเลี้ยงวัววิธีการขนวัววิธีการปลูกอินทผลัมวิธีการบริหารจัดการการเกษตรการทําฟาร์มแบบครบวงจรแบบถูกต้องแบบมาตรฐานนะฮะทำแบบไหนสามารถมาเรียนรู้ที่ฟร์มได้สําหรับพี่น้องที่อยากปลูกอินทผลัมนะครับภายใต้โครงการ1ไร่หล้านบาทของหอการค้าไทยนะครับอินทผลัมอย่างที่เรากล่าวไ้ตั้งแต่ต้นนะครับ1ไร่นะครับมันสามารถสร้างมูลค่าได้ ณเบื้องต้นนะครับอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า5 0 0 0 0นบาทอันนี้คือราคาหน้าเบื้องต้นนะครับถ้าเรามีการแปรรูปกระบวนการอะไรต่างๆนะครับ1ไร่1ล้านบาทสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนผมมั่นใจว่าปลูกอินทผาลำปลูกแล้วดีแน่นอนคือมันเป็นความท้าทายจ่อย เป็ต่างไรจะได้ร้านจริงก็ไ่อาเป็นสิครับใช่ไหมครับผมก็กังวลใจนะคือถ้าไปเอาพื้นที่มาแล้วบอกหนึ่งร้านเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกถูกนะเราต้องบริหารจัดการอ๋อตรงนี้แหละน่าสนใจเนี่ยคือบริหารจัดการยังไงครับให้มันมันมันหนึ่งร้านเนี้ยมันมีสิ่งตัวสินค้าเกษตรที่สามารถทำรายได้ให้ได้หนึ่งร้านครับนี่แหละครับเพื้นที่มาที่ไปครับนะครับก็ทุ่มเทมาสองสามปี